สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนเก้า ปีมะเส็งวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของเจ้าของฉายาแม่ทัพมนแคนหรือแม่ทัพภาคที่สองกับข่าวการต่ออายุราชการและชีวิตหลังเกษียณนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของพลโทบุญสินพาดกลางก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันสักนิดหนึ่งนะครับ พลโทบุญสินพาดกลางนั้นเกิดที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีชื่อเล่นกุ้งนะครับดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองในปัจจุบัน เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกนะครับและเป็นนักเรียนในร้อยจปรรุ่นที่สามสิบเจ็ดจบหลักสูตรวปอรุ่นที่หกสิบเอ็ดนะครับ ภรรยาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีกรุงเทพนะครับพลโทบุญสินมีฉายาแม่ทัพมนแคนเนื่องจากมีใบหน้าคล้ายนักร้องดังนะครับมนแคนแก่นคูนนั่นเองภารกิจหลักที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกเดือนก็คือมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่กำลังพล โรงเรียนและพี่น้องประชาชนรวมทั้งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการสร้างพระพุทธรูปถวายวัดโดยมีความตั้งใจว่าจะสร้างพระถวายวัดให้ครบ ยี่สิบ แห่งนะครับในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนจะเกษียณอายุราชการ จะเกษียณราชการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ มีที่วิถีชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอก็คือตักบาตรในตอนเช้านั่งสมาธิและให้อาหารสุนัขภายในค่าย เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับพลโทบุญสินพาดกลางเกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด ตรงกับวันพุธแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดปีมะเสงอายุปัจจุบันคือ หกสิบ ปีกับ ยี่สิบเจ็ด วันย่าง หกสิบเอ็ด นะครับเป็นคนวันพุธนั้นพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมภาษาดีแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเอง เดือนเกิดมีเอ่อเกิดเดือนแปดนะครับมีดาวอาทิตย์กลุ่ม character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนที่รักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางแล้วก็มีภาวะการเป็นผู้นำทิฏฐิมานะแรงกล้ารักเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับมีความโดดเด่นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยสุภะนั้นมีสิบสี่จักรพรรดิและลาภะนั้นมีมหาอุดดวงชะตาจะได้คู่ที่มีเกียรติหรือมีฐานะเช่นเดียวกันด้วยปัตตนิกระทบสิบสี่จักรพรรดิอยู่บนฐานสุภะ มาดูช่วงอายุจรที่เกิดขึ้นหลังเกษียณราชการนะครับช่วงอายุ หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด คือราวๆกรกฎาคม หกแปด ถึงกรกฎาคม หกเก้า อุตสาหะไปกระทบกัมมะและอายุในทางทักษะกระทบสุภะ อาจจะยังเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน กาลกินีไปกระทบพายะอยู่บนฐานพระเกศและมัชฌิมาให้ระวังในเรื่องของคดีความการถูกใส่ความ ความลึกลับซับซ้อนหรือสิ่งที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับดาวอังคารหมายถึงมีเกณฑ์เลือดตกยางออกผ่าตัดอุบัติเหตุร่วมอยู่ด้วยแต่ทว่าในดวงจุดเด่นช่วงอายุจรนี่ก็คือราหูนั้นเป็นสีในทางทักษาก็ต้องถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคุ้มครองเช่นเดียวกันในวิถีบั้นปลายชีวิตของท่านแม่ทัพภาคที่สองจะยังคงเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาความเชื่อและการกุศลด้วยในดวงชะตานั้นมีฐานของพระเกศและราหูอยู่ที่ท้ายดวงชะตาท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของพลโทบุญสินพาดกลางเรื่องของการต่ออายุราชการในดวงชะตาถือว่าไม่โดดเด่นนะครับอย่างมากสุดก็คงเป็นที่ปรึกษาให้กับกองทัพภาคที่สองต่อไปและชีวิตหลังเกษียณก็จะยังคงมีความสุขอยู่บนความเรียบง่ายซึ่งจะเกี่ยวข้องกับศาสนาการกุศลและการช่วยเหลือผู้คนเปรียบดังพุทธพจน์ที่ว่าความสุขที่แท้จริงก็คือความสงบที่หาได้ในตัวเรา ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ